อย่าว่าเลย อันนี้น้องยังไง
กับปามีกัน
แมวล่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่เพียงฤทัย1,500 บาทนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้มีความสุข
เอาขอบคุณหลายๆ
เอาผู้นี้ยุคไหนคือผู้งามถือผู้นี้ยุคไหนนี่ ยุคไหนลูก
โอ้ย บ่เกี่ยวเด้อ
ยุ
อันพ่อลาดึงลานั่งนี่พอดึงลาขึ้นไปนั่งเนี่ยเจ้าคนหนึ่ง
เอาสาวหน่อยมันเป็นสิ
เนี่ยมาไหมมาไหม
ฮะ
มาไหม
ยุใส่นี่บ่
มาไหม
อุ้ยตะกี้ไปอยู่ใส่หรอ นี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้คนในเบ้าได้ยังไง
มาหอมกันเอา
นี่แล้วกูยกดา ให้ลูกสาวเอาได้บอกตายจริงๆเบาละเบา
สวัสดีค่ะน้องน้ำหวานกัญญารัตน์ค่ะ
ซื้อยังก่อนลูกซื้อยังก่อน
น้ำหวานกัญญารัตน์ค่ะ
น้ำหวานกัญญาลักษณ์
จะเป็นโรคจิตมาเลย
ฮะ กัญญารัตน์
ค่ะ
แม่มึงซื้อเมียเก่ากูเลย โอ้ย
ตีเขากลัวไหม หากินง่ายรู้
สมมติว่ามือนี้เขาได้กลับมาพอกันเนาะเท่า
เอาอีนี่แม่ ว่ากู พอโอ้ยกูโยกไว้แต่แม่กูเธอเด้ นั่งเหมือนเลยเด้ บอกกัญญารัตน์ขนาดมันเป็นมวยแท้
บอซื้อนี่นี่แยกเอลคือแยก
ข้าวซ่อมถือว่าเป็นเครื่องเขากันยาลักษณ์หน้าวงสาวจังวะดิ
เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว มึงเนี่ยอยู่เขาเปลี่ยนแล้ว
เบิ้ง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 ปุ่นปุ่น
ก่อนสิเว่าอีหยัง อย่าเบิ่งสายตาดีๆเด้อ
เอาแล้วว่ะ
ก็บอกแล้วนี่สั้นแล้วสั้นแล้ว
กัญญาลักษณ์
เออ
นึกว่าเธอไม่มาซะแล้ว
โมมี่ดอกจ้า
โอเคดนตรีหยุดก่อน อยู่ใส่ก่อนกัญญาลักษณ์อยู่ใส่ก่อน
มือ
ดึงไว้สูดึงไว้
น้องเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อเป็นคนกาฬสินธุ์
ไม่วันมาจากบุรีรัมย์
เรียนอยู่สารคามค่ะเรียนอยู่สารคามกามีโอกาสที่ได้พอเพียงแอมตั้งแต่
โอ้
อยู่ 3 ปี 4 ปี
จะมาพอไว้
3 ปี 4 ปีขึ้นหลังค่ะได้พอกัน กาเป็นโมกับเดียค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนกับเดีย
ค่ะเรียนเอกหมอลำนำกันค่ะอยู่สารคาม
เอ้า หมอลำบ่
แม่นค่ะ
โอ้เอาป่ามีไปหันเด้อกับรถไทยไปหันละ
โอ้
เอากัน
อย่าบอกว่าทั้งนู้น มันเอาแน่ว่าโดนมานี่
บ่แล้วอีนี่
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพญานาคโพเด้อค่ะเด้อ
เขาเป็น กัญญารัตน์พิราจันทร์
หนูซื้อกัญญารัตน์คุณพี่ซื้อว่าจังไหนคะ
โอสมบัติพิราจันทร์
เขาชอบเขาจะไปเฮ็ดปุ๋ยอะไรทองกันนี่
งูเฮียใส่ข่อย
ซื้อของจองกันอยู่ได้ค่ะ
นั่นนั่นมันมาเราได้บัตร มาทางนี้เราได้บัตร
ถามอีหลี ถามตรงๆ ถามจริงๆรุ่นนี้ยังไหวอยู่
ถามจริงๆมา สามเดียสี่เดียสาม
โอ้โห เหตุการณ์บ้านนี่วะครับสามเชียร์สี่เชียร์เนี่ย
ลูกเหี่ยว
อันพอแล้วพอแล้ว
เจ้า
พอแม่ซี่บอกให้นั่งได้แล้วจ้า
แม่นแม่นไปไปนั่งไป
มามามา
เอาใหญ่ก่อนเมื่อกันเนี่ย โอ้ยเห็นว่ายิ่งบ่ได้เสื้อหลอกของหลอกของมาเลยเว้ย
พ่อในก็นั่งคือกัน
ถือคุ้มกำเนิดแล้ววันนี้ตายบ่ เอาแยกย้ายวันนี้
เอาบอกผู้ใต้ไปอย่างนี้มียัง
สรุปเนี่ยเพิ่นอยู่วงไหนเนี่ยบอสสรุปแล้วไปเนี่ย
วงสาวบอกค่ะ
วงสามบ่
ยังว่ามีวงค่ะตอนนี้กำลังเรียนอยู่ค่ะ
โอเค
เอาคือเรื่องโดนเตะล่ะคือพวกก็อยู่น้ำกัน
ส่งหมูมาก่อนค่ะ
เอาขอบคุณยีหลาจ้า
อันอีหลาว่าท่านมีวงอยู่บอกครับ
เออ
เอากระเทือนนี่ล่ะไม่อยากแล้ววันที่นี่เสียร้องฮะสิร้องก้อนลูกให้ลูกร้องก้อนพ่อให้ลูกร้อง
พ่อแหลมใจเย็นๆนะ
ขออนุญาตลองเป็น สาวกาฬสินธุ์ลำเพลินนะคะ
เอาลองก่อนนี่เลยไปอยู่รถเมล์ได้ป่ะ
พี่น้องฟังรับไปพร้อมเฮ็ดบุญไปนั่ง
แมน
อย่าลืมครับโอนเข้าบัญชีที่ปักหมุดไว้แล้วนะครับคือไอไล่ไล่เด้อ
อยู่ที่ YouTube คนชม 10,000 แตกแล้วนะครับ 10,000 คนชมสดๆนะครับ
ลาเจ้าว่าเปิดผ้าม่านกลางแจ้งสว่างสีขาวขาว
รับบ่รับบ่รับบ่ รับแล้วรับแล้ว พอรับแล้วล่ะลูกพอรับแล้ว
ละสาวกสินมา อย่าท่าทางลายเด้อ อย่าท่าทางลายเด้อ อาย ลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันเด้อ โอ้ยเดชายมามามาพี่ชมชื่นมามามาพี่ชมชื่นกาฬสินธุ์มนต์น้ำสิลองเอาสู่ฟังบ่ต้องตั้งใจบ่รับฝนให้ลมบางดานสิดังลงทางน้ำลำเพิ่นน้อยใส่มาจากเถื่อจะเถื่อสมสวยในข่าวเขาหอตาเดียวมองดงเถื่อนลำปาตาเดียวมองดงเถื่อนลำปาลงสินสุดยาไปอยู่ข้างทางตาถึงเดินทางมาช่วงกลางเดือนมวนมันก็มุนไป สุขสมชมแดนสีเธอจังหวัดมาจดเมืองน้ำเมืองแดงได้ชมสมแทงสุขแซมบ่มียามแคมกาฬสินธุ์โสภาเอามามามาเอามาพี่มากราบคนในสาก็พี่มาเยือนหยิบดอกไม้จุดธูปจุดเทียนหยิบดอกไม้จุดธูปจุดเทียนยกมือในสิ่งกันเชิญรูปรอลูกกับรอก็โสภามิตรลูกกับรอก็โสภามิตรมานั่งเป็นของชาว ลายาเมืองแก่นคำบ่เป็นผู้นำกาฬสินธุ์ถิ่นงามหันมาเว้าเมืองน้ำใจหันมาเว้าเมืองน้ำใจมาผู้ไปอับโชยดูแล้วเที่ยวมาน้ำเกินฟ้ากันมวนเมืองสิมาไปเที่ยวชมสิบ่ลืมสิบ่ลืมเมืองนอง
ครับสุดท้ายนี้ก็จะลืมนะครับพี่น้องครับฝากกลุ่มปิดนะครับวันปิดฤดูกาลนะครับทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
โอ้ยยืนเต้น
เพิ่งผู้งามเนาะพอเนาะ
เลยนะครับพี่น้องเด้อสำหรับกลุ่มปิด
รวม
เพิ่งเสียงดี
ผู้ใดมาบ่ได้นะครับวันปิด
รวมทำบุญบอก FC รวมทำบุญได้เลยลูก
ในวันเปิดฤดูกาลนะครับกลุ่มปิดวันเปิดฤดูกาลครับพี่น้องครับ
สวัสดี
นี่
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางไลฟ์สดนำเด้อค่ะกะไลฟ์สดมื้อนี้ค่ะกะร่วมทำบุญ
กับทำบุญกับน้องน้ำหวานน้ำวงศา เพิ่นจะได้เนาะเพิ่นจะได้นั่นลูก
ค่ะทำบุญเงินที่เอาไปทำบุญมื้อนี้ค่ะกะซอยพี่น้องน้ำท่วม
ครับ แมน
ค่ะกะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะที่ร่วมกันทำบุญในวันนี้ด้วยค่ะ
สวดสวดเนี่ย